แคนเยอะอยู่ใช่ไหมคะ ยังมีเด็กน่ารักอยู่หลายคนเลย ตั้งใจเรียนมากเลยอ่ะสวัสดีน้องพิชาก่อนเพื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 ่อนบ๊ายบายพิชาหน่อยเร็วเพื่อนเพื่อนบ๊ายบายพิชาเห็นเพื่อนเพื่อนไหม บ๊ายบาย อ่ะเพื่อนเพื่อนบ๊ายบายน้องพอตเตอร์หน่อยเร็วพอตเตอร์กำลังเดินสำรวจบ้านอยู่กำลังเปิดบ้านให้เพื่อนๆดูอยู่อ่ะเพื่อนเพื่อนบ๊ายบายพอตเตอร์หน่อยเร็ว แหม เพื่อนเพื่อนบ๊ายบายพอตเตอร์แล้วอ่ะต่อไปเพื่อนเพื่อนบ๊ายบายน้องจ้าจ๋าหน่อยอ่ะบ๊ายบายจ้าจ๋า อ่าไหนดูซิมีใครอีก เพื่อนเพื่อนบ๊ายบายน้องระดาหน่อยบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายระดาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูแคนขออนุญาตแป๊บนึงนะลูกนะ อ่า เด็กๆ อ่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราเรียนวิชาสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะอ่าวันนี้เด็กๆรู้ไหมเราจะเรียนวิชาอะไร รู้ไหมคะ วิชาภาษาอังอะไรอังอะไรนะ ภาษาอังกอร์หรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ไม่มีหรอกเนาะวิชาภาษาอังกอร์วิชาภาษาอังกฤษอ่าวันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษแต่จะเรียนอะไรบ้างนะมีทั้งวิชาอ่านด้วยนะแล้วก็วิชาเขียนด้วยเออนี่เราจะอ่านวิชาภาษาอังกฤษกันอ่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะเรียนภาษาอังกฤษนะครูแคนมีวิดีโอการอ่านภาษาอังกฤษที่คุณครูฟ้างได้ทำไว้ให้ให้เด็กๆได้ดูเนาะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ
ทักษะการอ่านภาษาอังกฤษปฐมวัยปีที่หนึ่ง เทอมที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทบทวนการอ่านตัวอักษร A ถึง Z และการออกเสียงโฟนิก A A ant แปลว่ามด B B boy เด็กผู้ชาย C C cat แมว D D dog สุนัข E A egg ไข่ F F fan พัดลม G G gun ปืน H H hen แม่ไก่ I I ink น้ำหมึก J J jam แยม K K king พระราชา L L leg ขา M M man คนผู้ชาย N N nose จมูก O O ox วัวตัวผู้ P P pen ปากกา Q Q queen ราชินี R rat หนู S sun ดวงอาทิตย์ T T tree ต้นไม้ U A umbrella ร่ม V V van รถตู้ W W wolf หมาป่า X ไซโลโฟน ระนาดฝรั่ง Y Y yo-yo ลูกดิ่ง Z Z zebra ม้าลาย Thank you for watching. Goodbye.
อ่าเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะอ่าในวิดีโอที่คุณครูเปิดให้ดูน่ะเด็กๆไปลองอ่านในหนังสือภาษาอังกฤษนะคะเล่มสีส้มที่ที่ครูแคนเคยให้เด็กๆไปเนาะที่เด็กๆเคยมาเอาหนังสือกับคุณครูแล้วคุณครูก็เอาบอกว่าให้เด็กๆเก็บไว้อ่านเพราะว่าจะต้องใช้สองเทอมเป็นภาษาอังกฤษนะคะหนังสืออ่านภาษาอังกฤษเนาะเด็กๆมีเวลาว่างก็ไปอ่านแล้วก็ไปศึกษาในหนังสือภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะว่าในเทอมที่สองนี้นะคะเวลาสอบเออเวลาที่เด็กๆวัดผลเนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆอ่านเป็นทีละตัวอ่านภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็ต้องแปลเออต้องต้องแปลอ่าอ่านอย่างอย่างเช่น A N T ant มด เด็กๆจะต้องอ่านอย่างนี้เลยนะอ๋ออ่ะ P E N pen ปากกา นี่เลย เด็กๆจะต้องทดสอบการอ่านกับคุณครูแบบนี้เลยนะ ในเทอมที่สองนะ เพราะว่าเทอมที่หนึ่งเราอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ เทอมที่หนึ่งเราอ่านไปแล้วเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือตัว A ตัวนี้คือตัว C ตัวนี้คือตัว B เด็กๆอ่านไปแล้ว พอเทอมที่สองคุณครูก็จะให้เด็กๆอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษเออ ให้เด็กๆไปลองไปฝึกอ่านในหนังสือของตัวเองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเนาะ เพราะว่าเด็กถ้าเด็กๆมาโรงเรียนกับคุณครูกับครูแคนกับครูเมย์เนี่ยครูแคนกับครูเมย์ก็จะเป็นคนสอนเด็กๆ แต่ณตอนนี้คือเรามาโรงเรียนได้ไหมคะ เด็กๆมาโรงเรียนได้ไหม ไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ยังมีเชื้อโรคโควิดอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆยังมาโรงเรียนไม่ได้เนาะ เมื่อไหร่ที่มีการ ทางจังหวัดของเราเนี่ยอนุญาตให้เด็กๆมาโรงเรียนครูแคนคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละ เด็กๆอาจจะได้ใส่ชุดนักเรียนมาเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนแล้ว ภาวนาเด็กๆสวดมนต์ขอพรพระให้เขาอ่าให้ให้ให้ท่านนำทางให้เราได้เปิดเทอมนะคะ ให้เด็กๆได้เปิดเทอมมาโรงเรียนกับคุณครูเนาะอ่าเด็กๆจะได้มาเรียนรู้กับคุณครู แต่ณตอนนี้อยู่ที่บ้านเด็กๆก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน โอเคไหมคะ อ่าเมื่อกี้เราได้ดูวิวิดีโอเป็นวิชาอ่านภาษาอังกฤษแล้วนะ ทีนี้จะมีวิดีโอวิชาอ่านการเขียนเออวิชาการเขียนของอ่าภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะเป็นอะไร อ่าเดี๋ยวเด็กๆรอคุณครูแป๊บนึงนะลูก คุณคุณครูจะเปิดวิดีโอการเขียนภาษาอังกฤษให้เด็กๆดู ในเทอมที่สองเด็กๆจะเขียนภาษาอังกฤษยังไงนะ อ่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเลย
ษะการเขียนภาษาอังกฤษปฐมวัยปีที่หนึ่งเทอมที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเขียนทับรอยปะ A B C D และ E A A ant ตัวอักษร A จะมีเส้นประกอบดังนี้ เส้นเฉียง และเส้นนอน วันนี้จะพาเด็กๆไปทดลองการเขียนตัวอักษร A กันค่ะ ไปลองเขียนมาพร้อมกันนะคะ ลากเส้นเฉียงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงมา และลากเส้นนอนค่ะ ใครทำตามเก่งมากๆเลยค่ะ B B boy ตัวอักษร B มีเส้นประกอบดังนี้ เส้นตรง เส้นนอน เส้นโค้ง วันนี้เราจะพาเด็กๆไปลองเขียนตัว B กันค่ะ ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นนอน ลากเส้นโค้ง ลากเส้นนอนเข้าไป ลากเส้นนอนออกมา ลากเส้นโค้ง และลากเส้นนอนค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ C K cat ตัวอักษร C ประกอบไปด้วยเส้นโค้ง เขียนง่ายนิดเดียวค่ะ ลากเส้นโค้งตามรอยปะให้สวยงาม ค่อยๆลาก ใจเย็นๆ แค่นี้ก็ได้ตัว C แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ D D dog ตัวอักษร D จะประกอบไปด้วย เส้นตรง และเส้นโค้ง เรามาลองเขียนตัว D พร้อมๆกันค่ะ ลากเส้นตรงลงมา และลากเส้นโค้งค่ะ ค่อยๆเขียนใจเย็นๆนะคะ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ และวันนี้ตัวสุดท้าย E A egg ตัวอักษร E จะประกอบไปด้วยเส้นตรง และเส้นนอนค่ะ แล้วมาลองเขียนมาพร้อมกันเลย ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นนอนเส้นที่หนึ่ง ลากเส้นนอนเส้นที่สอง และลากเส้นนอนเส้นที่สาม เก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ Thank you for watching. Goodbye.
อ่าเป็นไงคะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ดูวิธีการเขียนทับรอยปะแล้วใช่ไหมคะอ่าการเขียนของน้องอนุบาลหนึ่งนะไม่ใช่มีแค่มีมีแค่การเขียนทับรอยปะนะคะยังมีการเขียนโดยการวงกลมไหนเด็กๆวงกลมเป็นไหมไหนลองวงกลมบนอากาศให้ครูแคนดูหน่อยซิเวลาเด็กๆวงกลมเด็กๆทำยังไงอ่ะหมุนพร้อมกันหนึ่งสองสามวงกลมชึบ โอ้ เก่งมากเลยมีหลายคนนะวงกลมพร้อมกับครูแคนเดี๋ยวครูแคนลองอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆคนที่เขามาเรียนทีหลังเขาจะได้รู้ด้วยเนาะว่ามีเด็กวงกลมเดี๋ยวครูแคนขออนุญาต add spot แป๊บนึงนะลูกนะ add spotlight แป๊บนึงนะ อ่าเพื่อนๆเขาจะได้รู้โอ้ยทำไมห้องอนุบาลหนึ่งทับสี่เนี่ยวงกลมเยอะเลยไหนดูนะ ครูแคนขออนุญาต add spotlight แป๊บนึงนะลูก คนที่ไม่เปิดกล้องครูแคน add spotlight ไม่ได้นะลูกนะอ่าโอเคโอ้โหมีเด็กอยู่ในกล้องกับครูแคน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนเลยเก่งมากอันไหนเรามาลองวงกลมให้เพื่อนๆดูสิวงกลมบนอากาศเอาวงกลมพร้อมกันหนึ่งสองสามวงกลม อ่าพอตเตอร์ทำด้วยเห็นไหมออโต้วงกลมสองมือเลยเก่งมากๆเลยน้องคุณทำด้วยนะอ่ะทีนี้นอกจากวงกลมมีการกากบาทอ่ากากบาทจะเป็นรูปแบบนี้นะคะจะเป็นรูปตัว X แบบนี้นะ อ่าแต่ทีนี้ครูแคนจะให้เด็กๆลองกากบาทบนอากาศดูสิอ่ากากบาทพร้อมกันทำอย่างนี้เส้นเฉียงลากลงมาชื่อ หนึ่งเส้นแล้วอ่ะอีกอันนึงไปจุดไว้ข้างบนเส้นเฉียงอันที่สองลากลงมาทับกันเลยชื่อแบบนี้อ่าเขาเรียกว่ากากบาทเก่งมากเอามาอีกหนึ่งครั้งจุดไว้ข้างบนเส้นเฉียงลากลงมาชื่อ อ่าแล้วก็ไปจุดข้างบนอีกหนึ่งเส้นเส้นเฉียงลากลงมาชื่อ นี่เลยเป็นการกากบาทแบบนี้เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเส้นนะอีกหนึ่งเส้นที่เด็กเขียนก็คือเส้นเฉียงเส้นเฉียงคล้ายๆกับกากบาทแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่สองเส้นและเป็นแค่หนึ่งเส้นอ่ะเด็กๆดูพร้อมกันนะอ่ะเขียนเส้นเฉียงพร้อมกันจุดไว้ข้างบนอ่ะเฉียงลงมาหนึ่งสองสามเฉียงชึบ อ่าเก่งมากไหนเอาอีกหนึ่งครั้งจุดไว้ข้างบนเฉียงลงมาให้เพื่อนๆดูแล้วหนึ่งสองสามเฉียง ชึบ เก่งมากค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าการเขียนของอนุบาลหนึ่งอ่าจะมีเส้นวงกลมมีเส้นกากบาทแล้วก็มีเส้นเฉียงนะคะอนุบาลหนึ่งเรายังไม่ต้องเขียนตัวภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวเด็กๆไปเขียนอนุบาลสองในในอนุบาลหนึ่งการเขียนภาษาอังกฤษเด็กๆก็จะเป็นการเขียนแบบทับรอยปลาตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่และก็การเขียนแบบที่ครูแคร์เล่าให้ฟังเป็นการวงกลมเป็นการขีดเส้นเฉียงแล้วก็เป็นการกากบาทวันนี้คุณครูก็เลยมีเกมอ้าวมีเกมมาอีกแล้วไหนใครอยากเล่นเกมกับครูแคนชูสองมือเลย ชูสองมือ อว้าเก่งมากแสดงว่ามีเด็กอยากเล่นเกมกับคุณครูและโอเค เดี๋ยวเกมนี้นะ เป็นเกมกากบาทภาพให้ตรงกับตัวภาษาอ่าให้ตรงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดไมค์แล้วให้เด็กๆพูดพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวครูแคนเปิดไมค์ให้ระดา เปิดไมค์ให้น้องปูน เปิดไมค์ให้ออโต้ แล้วก็เปิดไมค์ให้จ้าจ๋า อ่าพอตเตอร์พอตเตอร์เปิดกล้องเร็วพอตเตอร์จะได้เล่นเกมกับเพื่อนๆแล้วนะอ่ะเปิดกล้องให้พอตเตอร์ด้วยอีกหนึ่งคน อ่ะ
แล้วก็แล้ว
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
เอาไหมคะ
พร้อมแล้วหนูพร้อม
พอแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นไหนทำสิ
พร้อมด้วย
แม่
เอาใหม่พร้อมกันหนึ่งสองสามพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าโอ้โหระดาโยกใหญ่เลยจ้าจ๋าโยกใหญ่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวเด็กๆตอบพร้อมกันเลยนะเพราะว่าวันนี้เราเป็นห้องอนุบาลหนึ่งทับสี่ใช่ไหมเราจะต้องช่วยกัน tag อ่าเด็กจะต้อง tag team ช่วยกันเลยนะไม่มีใครเป็นไม่ไม่คุณครูไม่ถามเป็นรายคนและให้เด็กๆตอบพร้อมกันเลยเด็กๆจะได้เรียนรู้พร้อมกันนะคะโอเคเดี๋ยวนะครูแคนขออนุญาตเปิดคุณครูหาหาเกมก่อน แคนทำไว้เยอะแล้วก็ไปแอบไว้ตรงไหนก็ไม่รู้งงไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเด็กๆรอก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ
มึงกำมึงกำกำมึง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 ก็ก็
อ่าโอเคครูแคนเจอเกมแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บนึง แคนเจอเกมแล้วเดี๋ยวไปให้อนุบาลหนึ่งทับสี่จะเล่นเกมช่วยกันตอบแล้ว อ่า จึ๊บ
เกมเล่า
นี่เลยอ้าวคุณครูถามเด็กๆว่าตัวอักษรนี้ตรงกับภาพไหนนะ นะเรามาดูตัวอักษรตัวแรกไหนใครจะตอบครูแคนได้ว่าตัวอักษรตัวนี้คือตัวอะไร ชึบ เอ้าใครรู้จักใครรู้จักตัวอะไรคะ
เอ เอ
เอ
เอ
เก่งมากเลยแล้วเอเอมันจะต้องคู่กับรูปภาพอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะชึบ
เอ็น
เอ แอน มดใช่ไหม
เอเอ
ใช่ไหมคะหรือว่าอ่ะหรือว่าว่าไปดูอีกภาพนึงหรือว่าจะเป็น A แรดหนูอ้าว
เอเล่หมู
A หนู
แอมด
A แอน มด A แรดหนู
มด
หมดค่ะ
A แอน มดมีเด็กบอกว่ามี A แอน มดเดี๋ยวไปดูคำตอบใช่หรือเปล่าทีนี้จะเป็นกากบาทแล้วนะเอาเด็กๆลองกากบาทในหน้าจอของตัวเองสิกากบาทซิเอาอาซิใครตอบ A N กากบาทเลยอ่ะหนึ่งสองสามยึบ อ่าเก่งมากตบมือเลย very very good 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 very very good good good
ใจเย็น ถามมาได้
เก่งมากค่ะต่อไปไปดูภาพต่อไปไปดูตัวอักษรตัวต่อไปนะชึบ เอ๊ะใครตอบได้ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย
Very very good good good
ตัวอะไรตัวอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกไหนใครจะตอบ
ตัวอะไร
ตัวบีค่ะ
ตัว B ค่ะโอเคเก่งมากได้ยินเด็กบอกว่าตัว B ค่ะแล้วตัว B คู่กับ B อะไรล่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะภาพที่หนึ่งชึบ B girl เด็กผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะมีเด็กตอบไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่เลย
หรือว่าจะเป็น B boy เด็กผู้ชาย
บีบอยค่ะ
โอ
อันไหนเอ่ย
บีบีอะไร
บี
กากบาทเลยกากบาท
บอย
กากบาทพร้อมกันหนึ่งสองสามชึบ
ตึงตึงตึ
บีอะไร
อ่า
ง
เก่งมาก B boy เด็กผู้ชายเก่งมาก very very good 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 very very
Very very good good good
very very good good good
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อ่าเก่งมากค่ะไปดูตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปชึบอุ้ย
นั่งดีๆตัวอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
สี่
ตัวอมดัง
ตัวอะไรครับ
ตัวสี่ค่ะ
ตัว C อุ้ยเด็กคุณครูได้ยินเสียงเด็กๆพูดตัว C เอ๊ะแล้วตัว C ต้องคู่กับภาพอะไรนะชึบ C cat
แมว
ใช่ไหม
บีภาษาอังกฤษว่าอะไร
ใช่ไหมครับ
แคท
โอ้อาจจะไปไปดูภาพต่อไปสิหรือว่าจะเป็น C lion สิงโตโอ้ยอัน ไหนกัน
C lion ถูกไหม
ตึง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 
อะไร C คืออะไร
อ่ะใครรู้แล้วกากบาทเร็ว
คือแมว
แมว
กากบาทพร้อมกันหนึ่งสองสามชึบ
cat แมว กากบาทใส่ตัวแมวเออ
อ่า C cat อะไรลูก C อะไรเอ่ย C cat แม
แม
ว
ว
อ่าเก่งมากเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม very very good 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 very
เอาไม่ทำ very good กับเขาอ่ะ
เวลี่ เว
good good
ลี่เวลี่กูกูกู
อ่าเก่งมากค่ะตัวต่อไปชึบ
ทำไมไม่เปลี่ยนน่ะ
ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรคะ
ดูดีค่ะ
ตัว D คุณครูได้ยินเสียงบอกว่าตัว D ค่ะเอ๊ะแล้วตัว D ต้องคู่กับภาพอะไรนะอ่ะไปดูภาพที่หนึ่งกันค่ะอ่า
ดีจับค่ะ
ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ใช่สุนัขอ่านฟังครูแคนอ่านให้ฟังเขาอันนี้ D wolf หมาป่าใช่ไหมใช่ D wolf หมาป่าหรือเปล่า
เจ็ดต่อ ค่ะนี้
อ๋อหรือว่าจะเป็น D dog สุนัข
อย่าไปตีเดี๋ยวครูเขาจะดูเอา
อันไหนเอ่ย
นกสุนัขตรงนี้
อ่า D dog สุนัขตรงนี้อ่าไหนตรงนี้ลองกากบาทพร้อมกันสิลูกหนึ่งสองสามชึบ
ด็อก
อ่า
อืม
เก่งมาก
dog
ค่ะ very
อันไหนคือ dog อันไหน คือ dog
good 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 very very
แหวนนี่แหวนนี่กูกูกู
good เก่งมากค่ะตัวต่อไปชึบเอ๊ะตัวนี้ตัวอะไรนะ
ด็อก
ใครรู้จักเอ่ยตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
ตัวอี
อะไร
โอ้จ้าจ๋าบอกว่า
อี
ตอบดัง
ตัว E ค่ะจ้าจ๋าบอกว่าตัว
พูดดัง
E อ่ะตัว E นะ
ได้ยิน
แล้ว E จะคู่กับภาพอะไรไปดูกันค่ะ
ครูไม่ได้ยินน้องคุณ
อืม
น้องคุณตอบดัง
E แค่เค้กใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
แค่เค้กใช่ไหมไม่ใช่นะ ไปดูซิว่าภาพต่อไปคือภาพอะไร E X ไข่ใช่ไหมคะ
อีเอ็กไข่ใช่
อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย
อันนี้มันหนุ่ม
ใช่ค่ะ
อ่า ไหนใครตอบไข่กากบาทภาพไข่พร้อมกันแล้วหนึ่งสองสาม
เอาไป
ไข่
ว้า
ดิ
เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยเอา very good พร้อมกันเร็ว very very good good
ระวังค่ะ
very good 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 โอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย อ่า
ๆน้องคุณนั่ง
คุณครู
มากเลย
ดีๆอย่าเอาหน้าไปดูใกล้กู
โอ้โหทำไมเด็กอนุบาลหนึ่งทับสี่เก่งจังเลยเนี่ย โอ้พูดก็เพราะด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กๆตอบ เด็กๆพูดมีหางเสียงด้วยเวลาพูดกับผู้ใหญ่ต้องพูดค่ะครับด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้ได้ยินจ้าจ๋าพูดเสียงดังเลย A ค่ะ B
ใช่ไหม
ค่ะ เก่งมาก
อ้าว
ใช่ครับด้วย
เลยนะเด็กๆนะ ไหนจ้าจ๋าเขาพูดเพราะนะ เด็กๆทุกคนก็ต้องพูดเพราะๆนะลูกนะ เวลาพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีค่ะมีครับมีอ่า โอ้ยเตือนแล้วมันเตือนครูแคนแล้วว่าจะหมดเวลาแล้ว <laughs> อ่าโปรแกรมซูมเตือนครูแคนแล้วว่าอย่าพูดมากให้อันนี้จบได้แล้ว <laughs> โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปดูการบ้านพร้อมกันนะคะ อันนี้เราจบแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆไปดูการบ้านกันครูแคนต้องรีบแล้วเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน
ไหน
ไอ้นี่นี่ฟังครูเนี่ยครูพูดอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเด็กๆรอแป๊บนึงนะลูก อ่ะต่อไปเรามาดูการบ้านกันค่ะ อ่าเดี๋ยวการบ้านของเด็กๆวันนี้นะ
แต่คุณครูกลับมาแล้ว
เออ นี่ค่ะการบ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆให้เด็กๆทำหนังสือภาษาอังกฤษพื้นฐานหน้าที่ยี่สิบหกนะคะ
ภาษาอังกฤษพื้นฐาน
นะเด็กๆทำหนึ่งหน้าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วย
เล่ม เล่ม
เช่นเคยนะ การบ้านเด็กๆต้องทำเอง คุณพ่อคุณแม่ทำให้ได้ไหม
ได้
ได้ที่ไหนโอ้โห
คุณแม่ทำให้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เด็กๆต้องทำเองเพราะว่าเป็นการบ้านของเด็กๆเด็กๆต้องทำเองคุณพ่อคุณแม่ทำให้ไม่ได้ เด็กๆจะได้เก่งๆไงลูกทำเองจะได้เป็นเด็กเก่งไหมคะ
อ่า
ฝึกระบายสีสวยๆฝึกอ่านเด็กๆก็จะเป็นคนเก่ง
เป็นเล่ม
โอเคไหมคะ
เรื่องของลูกแม่
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ขอ
เอ้าทำไมไม่มี
ลา ก่อนเด็กๆพรุ่งนี้เจอกันอีกหนึ่งวันวันศุกร์พวกเราก็จะหยุด
อ่
อ่า
ได้
วันนี้เจอกันคาบสุดท้ายแล้วตอนบ่ายนอนหลับพักผ่อนด้วยนะ ตื่น
นี่
นั่ง
ขึ้นมาทำ
ไง
อย่างนี้
การบ้านด้วยนะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วย โอเคไหมคะ โอเคไหม
อ่ะโอเคน้องปุณโอเค
โอเค
โอเค
โอเคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ทำทำมือโอเค
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ส่งจุ๊บด้วย
บาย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 สวัสดีค่ะ
ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ
จุ๊บ
บายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ บาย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 จุ๊บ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 
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บายบาย คุณครู